แบบ แม่นอายสิหัวใจ ซ้ำได้
ทดสอบโลหนึ่งสองสามโล โล โล
พริกแพงครับตอนนี้โลละส่งก็เก้าสิบแล้วซื้อร้อยสี่สิบครับ
อืม
ไปซื้อเขานะ
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ใช่ ผมไปกินเองแค่ต้นสองต้นก็พอกินแล้ว
อืมอันนี้มะเขือไข่เต่า
มะเขือไข่เต่าครับมะเขือกินน้ำพริกอะครับลูกเล็กๆอะ
ลูกเล็กๆนะฮะ
ใช่
กรอบๆนะ
ใช่ครับกรอบๆครับมีขาวมีลายมีม่วง
อืม
ใช่ถ้าสนใจก็เอาไปอย่างต้นสองต้นได้
ครับ
ต้นยี่สิบอันนี้มะเขือแกงมันจะแก่หน่อยนึงแต่ไปลงดินเนี่ยลงได้เลย
อืม
เพราะต้นมันใหญ่แล้ว แต่ก็ต้นสามบาทเหมือนกันครับอันนี้ต้นใหญ่แล้ว
อันนี้เพาะเองใช่ไหมครับ
เอ่อผมไปเอาเข้ามาอีกทีครับ
อ๋อ
เอาเองไม่ทัน
อืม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 
ทดสอบ
น้ำพริกน้ำพริกอืมน้ำพริกอ๋อน้ำพริกจันเหรอ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่หัวใจ ฝ่าถึง ต้องทนรอเธอ ไปจะถึงฝั่งฝัน ลูกจะกลับไป ความคิดจิตใจ
สามถุงร้อยเนาะ ขออนุญาต อุดหนุนหน่อย
เมื่อเจ้าไปดีแม่นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเว ความหักสองเฮา ยินดีนำเขา กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ชุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบงงเท่ๆไปแบบงงๆแม่นอายสิกลุ่ม
ครับ โอ้
หัวใจ ส่ำใด
อืม
โอท็อปบ้านบ้านผู้ใหญ่ทองพี
วันนี้เป็นงานโอท็อป
ใช่
นวด มานวดกันอันนี้เนาะค่าครูสิบสองบาท
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่
ค่ะบอกต่อๆกันนะคะ
ค่าครูสิบ ครับ
ใครปวดเมื่อยมาคลายเส้นเลยค่ะ
โอ้ ปวดแข้งปวดขามา
ใช่มาเลยค่ะปวดไหล่อย่างเงี้ยสะบักจมอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลยค่ะ
ครับ ครูสิบสองบาทมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณหน้า เวทีตรงนี้ก็จะมีงานการจำหน่ายของผลิตภัณฑ์นะครับของกลุ่มแม่บ้านต่างๆนะครับ เช่นพวกหมวกพวกเครื่องใช้ต่างๆนะครับ นะครับผ้าทอนะครับรวมถึง อาหารแปรรูปหลายๆอย่างนะครับ รวมถึงต้นกล้า
ของเขา
สี่สิบบาท
ผู้ใหญ่ต้อมครับ ผู้ใหญ่ต้อมครับผู้ใหญ่ต้อม
แนะนำเลยครับนี่หมี่โคราชครับของผู้ใหญ่ต้อมมีลูกสาวนะ ลูกวิลูกวิ ร้านนี้เขาแน่นอนมากๆเป็นหมี่โคราชแล้วก็ เจเขาทานขึ้นขึ้นป้ายว่าเจด้วยนะครับอืม
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่
วันนี้ครับมาช็อปกัน ก็กล่องละสามสิบห้าสองกล่อง
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้ามอนิเตอร์ขึ้นนิด
เจ็ดสิบสามกล่องนะนี่เอาไปสามกล่องเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบ
สามกล่องสามกล่องร้อย โอ้โหสุดยอดมาก
ทุบทุบทุบมา
อินทผลัมก็มาครับนี่มาจากกบินบุรีสวนจากกบินเลยนะครับ ก็ โลละสอง สอง สองร้อยบาท
บำรุงสมองดี
โลละสองร้อย
คนแก่ๆกินดี
เป็นกล่องนี่ก็คือมีกล่องละ หนึ่งเอ่อครึ่งกิโลหนึ่งร้อยแล้วก็กล่องละ เอ่อหนึ่งโลสองร้อยบาท
อ๋อกล่องนี้ก็คือ
สดๆจากสวนที่
อันนี้คือร้อยหนึ่ง
สวนกบินเขา
ครึ่งโลร้อยหนึ่ง
มาร่วมงานด้วย
อันนี้หนึ่งโลก็สองร้อย
โลสองร้อย
อันนี้ก็ถ้ายกก็ชั่งกิโลเอา หรือเอามาโชว์
อ๋ออย่างนั้นก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ตัดใส่กล่องเอาใครจะ
ตอนนี้อันนี้ของที่ไหนกันเนี่ย
ปราจีนบุรีนี่แหละ
อ๋อ
แถบสระแก้ว
อันนี้สวนของปราจีนบุรีเรา บางทีท่านท่านสท
การแข่งขันหลังส้มโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ของเมืองปราจีน
จัดไปสามลูก
เดี๋ยว
จังหวัดปราจีน
อันนี้นะคะ
สท
เป็นที่รู้จัก
อืม
เดี๋ยวเอาใกล้หน่อยใกล้มันอ้วน
ในจังหวัดจังหวัดด้วยนะครับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาที่แห่งนี้
อืม ครับ
นะครับเขาก็
ปุ๋ยปุ๋ยอะไรนะขายปุ๋ยแล้วจะได้โชว์ปุ๋ยอะไร
สวยค่ะสวยสวย
ปุ๋ยนินเพชร
เออปุ๋ยนินเฟส
นินเพชร
จากโรงงานนินเพชรเลยครับผม
เออจากโรงงานเพชรนะคะ
อ่ะนี่
ลูกใหญ่อ้วนขาวอร่อยค่ะ
ขอบคุณหมายโฆษณาให้ด้วยโอ้โห
การบอกต่อ
อ่า
ดูก่อนเลยจ้า ชิมแล้วค่อยซื้อจ้า อะไรวะเนี่ย
สี่ลูกร้อยใช่ไหมสี่ผลร้อย
ใช่สีลูก
อ๋อ
งงนะนี่
งงแล้วนี่ <laughs> ขอบคุณครับขายดีขายดี ส้มโอโคกวัด ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
โคกวัดนะฮะโอเค เอาสวนมาเองเลยเหรอโอ้โหนี่หมี่ก็ขายด้วย มีผู้ใหญ่ต้อมอะนะ
เดินเยี่ยมชมนะครับมาทางเยี่ยมชมกัน
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
อันนี้เป็นขาวน้ำผึ้งค่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์กับพี่น้อง
ขาวน้ำผึ้งของโคกวัด
ของโคกวัดค่ะของบ้านโคกวัดของสีโมสด
แม่ค้าแม่ขายนะครับ สอบถามท่านประธาน
อ่าอ่าอ่า
รสชาติดีอร่อยค่ะ
ที่จะเดินไปในพื้นที่
นี่ค่ะป้าย
เตรียมที่จะ
สีโมโห
อืม
มอบให้ท่านแล้วก็
สดค่ะ
อืม
เตรียมไว้เลยนะครับ
อ่าค่ะ
อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ที่
มีป้ายพร้อม
ท่านผลิตเองนะครับให้ท่านประธาน
มีป้ายนะป้ายสีโมโหสด
นะครับเราสามารถ เตรียมส่ง
เดี๋ยว
นะครับหรือ
อันนี้จะเป็นเปลือกส้มโอหย
ใช้เตรียมไว้ได้เลยนะครับ
ี นี่
ท่านประธานคงจะเลาะมาเดินชมทุกที่นะครับ
ชิมดูก่อน ของเราก็อร่อยทุกอย่าง
เฉพาะส้มโอที่
อืม
นะครับแล้ว
นี่ค่ะ
ในเรื่องการ
อืม
นั้นก็ ให้เตรียมไว้ด้วยนะครับ
อร่อยจริง
ท่านประธาน
อ้าวอร่อยจริงเอาไปฝาก
นะครับที่ทีมงานนะครับช่วงเช้า
หนึ่งอัน
เมื่อเช้านี้ก็มีกรรมาธิการ
กลับบ้านอีกเอา
อันนี้มา
มาเยี่ยมชมที่ส้มแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ซึ่งจะดูแลเรื่อง ความโปร่งใสในการ
ขายดีขายดี
ขายดิบขายดี
จัดงานครั้งนี้นะครับ
ขายดีขายดี
จัดมาสามลูกอะไซส์ใหญ่ๆครับ
ก็นำทีม ความพร้อมนะครับ
สามลูก
เอาเอาสามลูกใช่ไหมคะ
แล้วก็ บริวารต่างๆที่รอนะครับก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์งานไปด้วย
อืมฝากเจ้านาย นี่ไปฝาก
อีกอย่างหนึ่งก็ฝากไปยังทุกท่านนะครับช่วยบอกบอกต่อๆกันไปว่างานเรามีตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบนะครับก็จะ
ของดีต้องไปฝาก อันนี้ฝากบอส สามลูก
ดำเนินการไปทุกวัน ทุกวันนะครับที่ตอนนี้ก็มีการประกวดส้มโอคุณภาพไปแล้ว
รถอยู่ไหน
อยู่ข้างในครับ
นะครับ พรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับท่านใดสนใจที่
เอ่อไซส์เอ่อไซส์ไซส์เอกเลย
ฮะ
จะ
อืม
อันนี้นะ
มาร่วมแข่งขันทานส้มโอนะครับก็จะมี
เออ
มีแข่งแข่งกินส้มโอด้วยนะ
จัดแข่งขันพรุ่งนี้นะครับช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับช่วงเย็นก็จะมี
นี่นะ
ประกวดนางสาวส้มโอนะครับ
ขาวน้ำผึ้งของศรีมโหสถโคกวัด
นะทุกเย็น
ค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะครับทราบว่ามีมาทุกหมู่บ้านนะครับทุกหมู่บ้าน ในในอำเภอ
แต่ผมแค่ไม่ ไม่โอเคอ่ะ
ศรีมโหสถเรานะครับเพราะ
อืม
ไม่โอเคอ่ะ
ฉะนั้นก็จะมีสาวงามทุกหมู่บ้านทุกเวทีนะครับ
จะไปเบียดกันแล้วขั้วมันไม่สวย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
เอาไปนครปฐม
นะ เชิญทุกท่านมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับ
อ้าวบ้านนั้นปิดบ้านโอ้ย